สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวคุกกี้แยมสโตนตัวใหม่กัน นี่เลยครับอัสนีแยมสโตน เป็นตัวที่หลายคนเนี่ยถามถึงว่าพี่มันเก่งจริงหรือเปล่าทำไมเจอน้อยจัง มันไม่เก่งใช่ไหม เดี๋ยวนี้เราจะพาไปรีวิว แล้วก็ไปลองเล่นกันนะครับไปดูข้อมูลก่อน ตัวนี้นะครับเป็นคุกกี้เกรด Legendary สายจู่โจม ตำแหน่งก็จะเป็นแนวหน้านะครับธาตุเป็นธาตุไฟฟ้านะ skill เดิมนะครับ cool time อยู่ที่ 13 วินาที ระเบิดสายฟ้าแห่งเทพอัศนีนะครับ ตัวนี้ skill เดิมจะมีการเล่นกับค่าของอัตรา critical นะครับ นี่เลย เมื่ออัตรา critical ในระหว่างการเริ่มต่อสู้เนี่ยเกินค่าที่กำหนด คุกกี้อัศนีผู้เป็นนางสายฟ้าและท้องนภาจะอยู่ในสถานะ hyper charge นะครับ และมอบ buff hyper charge ให้แก่คุกกี้เพื่อนร่วมทีมที่มี skill ธาตุไฟฟ้า ก็คือยิ่งมีแบบอัตรา cri เยอะธาตุไฟฟ้าในทีมก็จะเก่งมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ อีกทั้งขณะที่เทพอัศนีอยู่ในสถานะ hyper charge สายฟ้าลูกโซ่ก็จะทำงานนะครับ ตามจำนวนครั้งที่กำหนดในการโจมตีปกติ นอกจากนี้เมื่อใช้ skill ก็จะกวัดแกว่งเงาอัศนีเพื่อสร้างความเสียหายและมอบกระแสไฟฟ้าแรงสูงให้แก่ศัตรูนะครับ ซึ่งในทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้าให้กับเหล่าศัตรูก็จะบังเกิดพลังแห่งเทพอัศนีให้กับคุกกี้เทพอัศนีนะครับ และหากพลังดังกล่าวซ้อนทับถึงจำนวนที่กำหนดนะครับ เหล่าศัตรูก็จะได้รับการลงทัณฑ์แห่งเทพอัศนี ซึ่งศัตรูที่รับการลงทัณฑ์แห่งเทพอัศนีเนี่ยจะได้รับความเสียหายและติดมหาการกระแสไฟนะครับ แต่หากติดกระแสไฟแรงสูงอยู่แล้ว ก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติม และเปลี่ยนเป็นมหาการกระแสไฟคือแรงขึ้นนั่นเองนะครับ พลังแห่งเทพอัศนีเนี่ยจะถูก reset เมื่อการลงทัณฑ์แห่งเทพอัศนีทำงาน โอเค นี่ก็เป็น skill เดิมนะครับ เปอร์เซ็นต์ต่างๆนะ เงาอัศนีความเสียหายหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ที่ 78.7% ของพลังโจมตีธาตุไฟฟ้านะครับ อันนี้คือกรณีที่เป็นคุกกี้นะ ความเสียหายตามที่สัดส่วนพลังที่สูงสุดนะครับ 0.70% โอ้โห 0.70% นะครับ แล้วก็อาการโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ย damage อยู่ที่ 1,350.1% ของพลังโจมตี บวกความเสียหาย 1% ต่ออัตรา critical 1% ครับ จำกัดสูงสุดก็คือ 200% นะ แล้วก็เพิกเฉยการลดความเสียหาย 35% นะครับ กระแสไฟแรงสูงของศัตรูที่ถูกโจมตี ความเสียหายธาตุไฟฟ้า 3.5% ทุก 1 วินาที นาน 10 วิ ซ้อนทับสูงสุดก็คือ 5 อัน โล่พลังชีวิตเป็นโมฆะนะครับ แสดงว่ามีการล้างโล่ด้วย หลายคนน่าจะพอจำได้ Hyper Charge นะครับ เพิ่มค่าความสามารถต่อ 1% ของอัตรา critical ที่เกิน 30% นะครับ ตัวเองจะมีการลดความเสียหาย 1.2% จำกัดสูงสุดที่ 60% นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของตัวเอง 5% จำกัดสูงสุด 250% นะครับ ลด debuff คงที่ 30% คุกกี้ที่มี skill ธาตุไฟฟ้าเนี่ยจะลดความเสียหาย 1% จำกัดสูงสุด 50% นะครับ เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของคุกกี้ที่มี skill ไฟฟ้า 2.5% จำกัดสูงสุดก็คือ 125% บวกลด debuff คงที่ 20% นะครับ เห็นไหมค่าอัตรา critical เนี่ยมีผลกับอัสนีมากเลย แล้วก็ สายฟ้าลูกโซ่ Hyper Charge นะครับทำงานทุกการโจมตีปกติครั้งที่ 3 เมื่ออยู่ในสถานะ Hyper Charge ความเสียหายลูกโซ่สูงสุด 8 ครั้งนะครับ 283.8% ของพลังโจมตี บวกความเสียหาย 1% ต่ออัตรา critical จำกัดสูงสุดก็คือ 200% นะครับ พลังแห่งเทพอัศนี ซ้อนทับ 1 อัน ทุกการโจมตีธาตุไฟฟ้า 10 ครั้ง จะมีการบวกการซ้อนทับ 1 อันทุก 5 วินาทีนะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะ พลังแห่งเทพอัศนีเพิ่มอัตราพลังโจมตี 5% การลงทัณฑ์แห่งเทพอัศนีจะทำงานเมื่อซ้อนทับสูงสุดก็คือ 7 อันนะครับ แล้วก็การลงทัณฑ์แห่งเทพอัศนีเนี่ย 1,097.2% ของพลังโจมตี บวกความเสียหายเพิ่มเติม 40% ของพลังโจมตีต่อกระแสไฟแรงสูงนะครับ แล้วก็บวกช็อตอีก 1.5 วินาทีนะ โดยเพิ่มกระแสไฟแรงสูงด้วยมหากาฬกระแสไฟนะครับ เวลา cool time ของการลงทัณฑ์แห่งเทพอัศนี 13 วินาทีนะครับ มหากาฬกระแสไฟ ความเสียหาย 126.7% และ stun นาน 0.5 วินาที ในอัตรา 70% ทุก 1 วินาที นาน 8 วินาทีนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุไฟฟ้า 30% โล่พลังชีวิตเป็นโมฆะ ถ้าสรุปก็คือตัวเนี้ย ถ้าอัตรา critical ถึงค่าที่กำหนดนะครับ หรือว่ามันสูงเพียงพอเนี่ย สมัยก่อนนะใช้ก็สมัยก่อนแม่งไม่ต้องมีลดความเสียหายเลยก็สามารถเล่นได้นะครับ คือแบบอึดมาก แล้วก็เพิ่ม damage ธาตุไฟฟ้า ตีแรง มีการเจาะแบบที่แบบเจาะเกาะได้เลย ตีทะลุทะลวงนะครับ เพิกเฉยแล้วก็ ตัวเนี้ยยิ่งรอบ cool time ไวก็จะยิ่งได้ในส่วนของการซ้อนทับ damage ที่เยอะมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวไปดู skill ยามสโตนกัน นี่เลย เอฟเฟกต์ยามสโตนครับ 13 วิเท่ากันเลย เอฟเฟกต์ผู้นำนะ หากกำหนดให้คุกกี้อัศนีเป็นยามสโตนเป็นผู้นำ ในทีมต่อสู้จะใช้เอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้นะครับ ฟ้าผ่าเพิ่มอัตรา critical ให้กับคุกกี้ที่มี skill ธาตุไฟฟ้า 8.8% เมื่อเข้าสู่การต่อสู้นะครับ เพิ่มอัตรา critical ให้ตัวเอง 7% ต่อคุกกี้ในทีมหนึ่งตัวที่มี skill ธาตุไฟฟ้ายกเว้นตัวเองนะครับ สูงสุด 8% แยมสโตนจะทำให้พลังสายฟ้าแข็งแกร่ง และทำให้ skill เปลี่ยนแปลงไป อีกทั้งการโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับจะทำให้กระแสไฟแรงสูงเพิ่มขึ้น ด้วยมหากาฬกระแสไฟ นอกจากนั้นจะปล่อยกระแสไฟสุดแกร่งก่อนการโจมตีครั้งสุดท้ายของเงาอัศนีนะครับเพื่อสร้างความเสียหาย และเกิดพายุสายฟ้าหลังการโจมตีครั้งสุดท้าย เพื่อสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ซึ่งในกรณีที่อัตรา critical เกินค่าที่กำหนดนะครับ hyper charge จะเปลี่ยนเป็น super charge แทน โดย super charge จะเพิ่มแรงโจมตีกับความเสียหาย critical นี่คือแบบดีมากนะ มี hyper charge และยังรักษาฟังก์ชัน hyper charge ไว้ คุกกี้เทพอัสนีจะเพิกเฉยต่อการลดความเสียหายที่มอบให้ ความเสียหายจาก skill ของตัวเองนะครับ และตามสัดส่วนของความเสียหายธาตุไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นจากบิสกิตด้วย แสดงว่าบิสกิตธาตุไฟฟ้านี่น่าจะช่วยต่อการเล่นของเขาด้วยนะครับ ต่อมา ปล่อยกระแสไฟ ความเสียหายใส่6ครั้งนะครับ นาน 1.5 วินาที ความเสียหาย1ครั้งเท่ากับ 20.6% ของโจมตี บวกคุกกี้เสียหาย 4.6 ตามสัดส่วนพลังชีวิตนะครับ แล้วก็กระแสไฟแรงสูงความเสียหาย 24.7% ทุก 1 วินาทีนาน 5 วินาทีนะครับ ซ้อนทับสูงสุดคือ 1 อัน โล่พลังชีวิตเป็นโมฆะอาจทั่วไป พายุสายฟ้านะครับ เสียหาย 4 ครั้งนาน 1 วินาที ความเสียหาย1ครั้งเท่ากับ 24% ของโจมตี บวกคุกกี้เสียหายอีก 6.19% ตามสัดส่วนพลังชีวิตนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายที่สร้างอีก 25% นาน 15 วิซ้อนทับสูงสุดก็คือ 1 อัน ต่อมาเป็น buff super charge นี่น่าสนใจ เพิ่มความสามารถเพิ่มค่าความสามารถต่อ 1% ของอัตรา critical ที่เกิน 80% นะครับ โอ้โห เห็นไหม แล้วก็เพิ่มแรงโจมตีให้กับตัวเองนะ 0.2% จำกัดสูงสุดที่ 8% นะครับ เพิ่มความเสียหาย critical ของตัวเอง 0.5%โอ้ยลิ้นพันไปหมดแล้ว โคตรเยอะเลย จำกัดสูงสุด 20% นะครับ แล้วก็เทพอัศนี เพิ่มการเพิกเฉยต่อการลดความเสียหาย skill ตามสัดส่วนการเพิ่มความเสียหายของบิสกิตธาตุไฟฟ้า แสดงว่าบิสกิตเนี่ยมีผลนะ แล้วก็เพิกเฉยต่อการลดความเสียหาย 1% ต่อ 2% ของการเพิ่มความเสียหายธาตุไฟฟ้าสูงสุด 15% นะครับ ดังนั้นก็ใส่ประมาณ 30% ใช่ไหมถ้าใส่ 30% เนี่ยมันก็จะได้ค่า max พอดี 30% ก็ประมาณ 2 ช่องนะครับหรือไม่ก็ 3 ช่องขึ้นไปแต่ เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะต้องอยู่ที่ช่วง 10% แต่ถ้าเอาชัวร์นะ 15% เลยคุณไปรีออฟบิสกิตนะครับ เป็นเพิกเฉย ไม่ใช่เพิกเฉย เป็น damage ธาตุไฟฟ้า 2 ช่อง 15% เนี่ยก็จะได้ตรงนี้เป็น max เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเอฟเฟกต์อัปเกรดระดับบวก 10 นะ จะมีการ อัตรา critical ของตัวเอง 15% เพิ่มอัตราการต้านลดการ critical 25% นะครับ ซึ่งน้อยไปเนอะโอ้ผมว่ามันน้อยไปนะครับ เพิ่มมาแค่นี้ แล้วถ้าเป็นบวก 20 ล่ะ บวก 20 เนี่ยจะมีการลดความเสียหายเพิ่มเติม 20% กรณีที่เป็น super charge เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด 20% ซึ่งมันก็ ก็ดูเหมือนจะดีนะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย ในการลดความเสียหายในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีหลายตัวที่ทำได้นะแต่ต้องลองเล่นดู แล้วก็กรณีที่เป็น super charge เนี่ยจะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด ก็อาจจะได้ความอึดที่มากขึ้นนะครับ และถ้าบวก 30 ล่ะ เอฟเฟกต์บวก 30 ความเสียหายตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดนะครับสำหรับการโจมตีครั้งสุดท้าย 25%ถ้าเป็นคุกกี้เนี่ยความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดของการปล่อยกระแสไฟนะครับ 1.9% ทุกๆ การเสียหาย 1 ครั้ง คุกกี้ความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดของพายุสายฟ้า 2.7%ทุกๆ การเสียหาย 1 ครั้งนะครับ บวก 30 เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีเรื่องของ damage เข้ามาอัปเกรดมากขึ้น แล้วก็ได้ skill จากการอัปเกรดก่อนหน้านี้ด้วยดังนั้นก็จะมีทั้งความอึดค่า critical ด้วยนะครับ น่าเซ็ตของได้ง่ายขึ้น แต่ทีนี้นะครับประเด็นที่หลายคนถามมาว่าตัวเนี้ย มันจะตึงไหมอะไรยังไงนะครับ เอาตามตรง ผมมองว่า skill อ่ะมันจะไปทางลงด่านนะครับ ในการอัปเกรดขั้นเบื้องต้นอ่ะบวก 10 บวก 20อ่ะมันยังไม่สุดเท่าไหร่ และในปัจจุบันนะครับ การที่เราเจอใน arena เนี่ยพูดตามตรงเลยว่าแทบจะไม่เจอเลยบน rank สูงๆนะ คือใน top 100นะครับ คุณจะเห็นแค่อันดับ 4 แล้วก็อีกแค่ไม่กี่คนที่แบบยังไงอาจจะขึ้นลง ซึ่งมันแทบจะไม่มีคนใช้เลย เป็นเพราะอะไรรู้ไหมเป็นเพราะว่าณปัจจุบันนะครับ skill ของเขาเนี่ยเป็นการ combo กับธาตุไฟฟ้าจ๋าๆมากกว่า ซึ่งไฟฟ้าที่เล่นได้จริงๆเนี่ยก็มีแค่มันเพียงแค่ตัวเดียวใน patch ก่อนหน้านี้นะ ถูกไหม patch ก่อนหน้าก็จะมีทีมอัศนี ซึ่งพอมา patch ต่อไปทีมนั้นมันตก meta เนื่องจากการมาของเจ้าอาเมโลบันนี่นะครับทำให้อัศนีก็จะเล่นยากมากขึ้น ถูกไหมครับ และทีนี้เมื่อมันเป็นสัดส่วนที่น้อยทีมเฉพาะทางและยามสโตนที่บวกน้อยอย่างบวก 10 บวก 20 เนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้งานได้จริงครับทำให้ผมมองว่าน่าจะมีความยากเนี่ย ผมยังไม่ได้เปลี่ยนทีม meta นะครับบอกก่อน ทีมป้องกันน่ะยังใช้เป็นทีมเก่า อยากจะลองดูว่าอัศนีมันจะตีเราเข้าไหมไง ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยปรากฏว่าที่ตีผมนะครับ ผมไม่เคยแพ้ทีมอัศนีเลยแม้แต่ครั้งเดียวมั้งนะ ถ้าเท่าที่สังเกตมานะครับเนี่ยเห็นไหมการแพ้นะครับไม่มีทีมอัศนีเลยเห็นไหมเขาตีเราเขาแพ้เราตลอดดังนั้นนะครับ ผมมองว่าณปัจจุบันอัศนีใน arena เนี่ยยังต้องรอการพิสูจน์ตัวเองนะครับ คงจะต้องรอการบวก 30 ก่อนถึงจะนำมาทดลองแล้วถึงจะตัดสินได้แต่ณปัจจุบันนะบวก 10 บวก 20 นะครับ และด้วย patch เนี้ยที่ไฟฟ้าไม่ได้มีบทบาทเท่าไหร่ในการเล่น arena ครับผมเลยมองว่าน่าจะค่อนข้างยากนะ อันนี้เป็น skill เบื้องต้นนะครับ ที่เจอมาแล้วก็ลองเล่นมาแล้วก็รับความรู้สึกมา ต่อมา ท็อปปิ้งจากที่หาข้อมูลมาเนี่ยสมัยก่อนเราก็จะเน้นค่า cri อย่างเดียวเลย แล้วก็ไปทำ cool time ทำ damage ใช่ไหม แต่ปัจจุบันก็จะมีการเพิ่ม off เกี่ยวกับแล้วก็ใส่ไปประมาณหนึ่งก็ช่วยให้คุณเนี่ยได้ความอึดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับในปัจจุบันแล้ว รอบ cool time ต่างๆเนี่ยตัว buff cri มันเยอะแล้วก็น่าจะเกินค่าที่กำหนดนะครับ ดังนั้นอัตรา cri ผมว่าหลายคนน่าจะทำได้แหละ ส่วนทาร์ตนะครับทาร์ตก็ใส่ cri ได้ใส่ไปโจมตีได้ใส่ cool time เพิ่มได้ ถ้าคุณทำค่าที่คุณต้องการได้ถึงแล้วนะครับ แล้วก็บิสกิตมีหลายแบบมาก คุณจะใส่เป็นไฟฟ้า 2 ช่องตามข้อกำหนดของเขาก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าน่าจะมีความยาก ในการเซตประมาณหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไฟฟ้า 3 ช่องเกิน 30% ที่กำหนดนะครับ มันก็จะได้ buff R เพิกเฉยขึ้นมา 15%ปะถ้าจำไม่ผิดนะ จากแยมสโตนนะครับ ไหนดูซิ เนี่ย มันก็จะมี buff เพิ่มขึ้นมานั่นเนี่ยครับ มันก็จะได้เรื่องของเพิ่มความเสียหายธาตุไฟฟ้า การเจาะของธาตุไฟฟ้านะเพิ่มไป 15%ซึ่งมันก็ต้องแลกอะถ้าทำตรงนี้มา เรื่องการเพิกเฉยคุณก็จะน้อยลงไป แต่ไปได้ skill ธาตุไฟฟ้ามาแทนนะครับอ่ะทีนี้ arena นะครับจากความรู้สึกคือน่าจะมีความเล่นยากแต่เราจะลองจำลองจากทีมอันดับ 4 เขานะครับ ผมมองว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะยาสโตนเลเวลเกิน 20 นะ แต่ปัจจุบันคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เติมแพ็คอะน่าจะประมาณบวก 10 เท่าผมนั่นแหละบวก 10 11 12 ขึ้นอยู่กับของนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เราจะไปลองทีมประมาณนี้กัน จุดเด่นจากที่อ่านข้อมูลมาและตีคร่าวๆนะครับ ผมมองว่าเขาน่าจะไปในทิศทางของการลงด่านได้ดีนะครับ เพราะ patch นี้มันมาด้วยการเปิดตัวหอคอย ถูกไหมหอคอยส่วนใหญ่ก็ได้ใช้ทีมธาตุไฟฟ้าอะไรพวกนี้กัน และการลงด่านอะไรพวกนี้ทีมไฟฟ้าจะดีมากดังนั้น skill ไปทางลงด่านมากกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรง ส่วนเอฟเฟกต์ยานสโตนเนี่ยมันก็เนี่ยเพิ่มอัตรา critical ให้กับคุกกี้ที่มี skill ธาตุไฟฟ้า ซึ่งมันเป็นอะไรที่เฉพาะทางมากๆนะครับธาตุไฟฟ้าในทีมมีแค่มันตัวเดียวดังนั้น buff โดยรวมมันจะยังไม่ค่อยคุ้มเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้แหละ ในการเจอทีมทั่วไปแต่หนึ่งแท้งเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นทางเลือกที่เหมาะสมอยู่แล้ว ดังนั้น ก็ใช้ทีมเดิมได้ ไม่ต้องเปลืองทรัพยากรมาปั้นมันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ชนะนะ ทุกคนดูนะครับ damage ก็ยังไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้นถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย arena เนี่ยผมมองว่าใส่บิสกิตเพิกเฉยเหมือนเดิมโอเคแล้วแหละ ไม่ต้องไปปรับอะไรให้วุ่นวายนะครับ ไม่ต้องไปทำ skill ธาตุไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นการลงด่าน หรือว่าเป็นศึกแห่งผู้พิทักษ์ที่จำเป็นต้องใช้อ่ะอาจจะได้ประโยชน์เต็มที่นะ บอกก่อนเลยอาจจะได้ประโยชน์เต็มที่นะครับ ดังนั้นตัวเนี้ยในวันที่มันมาวันแรกๆมันเป็น meta จ๋ามาก แต่พอคนเริ่มได้เมโลบันนี่เยอะนะครับบน rank สูงๆนะก็จะเจอสัดส่วนที่น้อยลง ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่มีตัวที่ดีกว่าก็คือทีมเดิมนั่นแหละครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ patch นี้ถ้าจะต้องเน้นปั้นสักตัวหนึ่ง ผมแนะนำเมโลบันนี่ทุกคนปั้นได้ครอบคลุมนะครับ อันนี้เห็นไหมคนส่วนใหญ่ก็ยังเป็นหนึ่งแท้งนะครับ โดยที่ไม่ต้องปรับจูนอะไรให้มันวุ่นวาย ผมว่าผมก็ยังพอตีได้นะ แต่ถ้าเจอแบบเข้มๆมากเนี่ยอาจจะต้องมีปวดหัวเล็กน้อยเนี่ย damage มันก็แรงดีนะครับ เห็นไหม ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ แต่ก็ต้องเลือกนิดนึง ว่าคุณจะเปลืองทรัพยากรมันทำมันเพิ่มหรือเปล่าว่าทีมเดิมมันก็ไหวอยู่แล้วไง เราลองขึ้นไปสูงกว่านี้หน่อยละกันนะครับ อันนี้น่าจะเข้มแล้ว อันนี้เป็นทีมที่น่าสนใจเพราะเราน่าจะแพ้ทางเขานะครับเพราะผมตั้งทีมนี้ป้องกันไว้แล้ว อัศนีตีไม่เข้าเลย เจาะเข้าไหมโอ้ยก็ได้อยู่นะก็เจาะได้อยู่นะ <laughs> แต่น่าจะโดนสวนนะครับท้ายเกมเนี่ยอัศนีจะแพ้ทีมประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โหแต่ก็สู้ได้นะไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะครับ แรงสูงขนาดนี้ ก็ปล่อยแรงไว้ลองทีมไม่อยากรู้ไม่อยากแบบรีบพิสูจน์มานะเพราะว่าตัวยามสโตนน่ะคือมันเคยมีประเด็นที่ว่าหลายตัวเข้ามาแล้วไม่ได้เก่งนะครับอย่างเช่นอานาฟ้าทะเลในช่วงแรกที่เข้ามาคนก็บ่นเยอะว่าเฮ้ยน่าสนใจนะแต่พอเล่นจริงแล้วมันไม่ได้ดีถึงขั้นนั้นนะครับนั่นก็จะเป็นจุดที่แบบถกเถียงกันหรือแสงจันทร์เข้ามาก็จะนิ่งๆในช่วงแรกนะครับแล้วก็มาบูมในช่วงที่แบบเริ่มจะเยอะกันแล้ว20 ถึง 30กันแล้วอะคนก็เลยให้ความสนใจดังนั้นมันก็มีหลายตัวที่ออกมาทรงนี้นะครับก็ต้องรอดูกันไปก่อนแต่คร่าวๆผมมองว่า skill เดิมมันโอเคอยู่แล้วแหละแค่ว่าพอเป็นบวก10อะมันเพิ่มมาแค่นิดเดียวไงแล้ว เอฟเฟกต์ผู้นำอะไรพวกนี้จะไปทางลงด่านซะมากกว่าเนี่ยโหต้นเกมโคตรแรงครับแต่ว่าท้ายเกมอะถ้าปิดเขาไม่ได้ก็มีความเสี่ยงนะ เนี่ยมันก็เล่นได้ครับแต่เนี่ยผลลัพธ์ก็คือท้ายเกม จะสู้กับ meta ทั่วๆไปลำบากหน่อยแต่ก็น่าจะได้นะครับเนี่ยแต่เป็นว่าของผมก็น่าจะดีประมาณหนึ่งด้วยแหละ ถ้าเป็นคนทั่วไปนะครับมือใหม่อะไรพวกนี้ไม่แนะนำนะต้องของถึงจริงๆแล้วก็ทีมเฉพาะทางจริงๆนะครับ อ่ะ top 200ลองดูว่าตีเขาเข้าไหม บึ้งต้นเกมฮบห้ามมากนะครับแต่ว่าโดนสวนหนักอยู่นะ อัศนี นี่ครับเห็นไหมพอเจอสวนในช่วงกลางๆเกมอ่ะมันจะเห็นชัดเจนเลยว่า สู้ meta เก่าลำบากเพราะ meta เก่าอ่ะเขามี damage 3ตัวซึ่ง3ตัวนั้นมันมีตายฟื้นถึง2ตัวใช่ไหมตายฟื้นก็จะมีทั้งผู้ตะคีอัศนีด้วยหรือบางคนเป็น2ฮิวอ่ะ บางคนมี2ไม่ใช่อัศนีไม่ใช่ผู้ตะคีอัศนีเป็นผู้ตะคีกับ Shadow Mill ซึ่งมันตายฟื้น2ตัวแล้วประโยชน์มันเยอะกว่าอัศนีนะครับในการเล่นทั่วไปแล้วก็ถ้าเกิดเจอทีม2ฮิวอ่ะเขาก็ฟื้นตัวได้ไวกว่าดังนั้นต้องหวังว่าจะพึ่งการปิดเกมช่วงแรกได้เนี่ยแบบเนี้ย ต้องปิดให้จบนะครับให้จบให้ได้ก่อนสักตัว2ตัวถึงจะมีอัตราชนะที่ดีนะถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่แรงสูงๆเขาจะใช้1แทงป้องกันซะมากกว่าตั้งแต่วันนี้ก็ผลงานโอเคนะผลงานไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่เลยผมมองว่าถ้าบวก30แล้วได้หยิบได้จับและ patch นั้นนะมีตัวไฟฟ้าเพิ่มสักตัวหนึ่งเป็น meta จ๋าๆนะโอ้โหน่าจะมันนะครับสมมติว่ามี epic บางตัวไฟฟ้าเข้ามาแล้วดันมาช่วงที่แบบ มันกำลังตึงๆบวก30ใน patch นั้นนะโอ้โหน่าจะมีโอกาสได้ลุ้นเต็มที่นะครับเหมือนเขาทำรอไว้ก่อนประมาณแสงจันทร์เลยอารมณ์ใกล้เคียงกันดังนั้นอี patch 2 patch นี้อาจจะได้ลุ้นว่ามันจะระบาดมากกว่านี้ตอนนี้มันพอเล่นได้แต่มันยังไม่สุดถึงขั้น ไปติดแบบ ไปแซงตัวอื่นขนาดนั้นน่ะเนี่ยเราดูโดนสวนนะครับ เห็นไหมมันยังมีความเสี่ยงของจังหวะที่โดนสวนอยู่นะครับโอเคไหนๆก็ไหนแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองลงด่านบ้างละกันอู้แต่ว่าผมเพิ่งจะย่อยเนื้อทิ้งไป master สุดท้ายเลยก็ได้นะครับ master สุดท้ายเลย ไฟฟ้าเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการลงด่านที่มันดีดังนั้น ผมไม่ค่อยกังวลนะ ไฟฟ้าผมไม่ได้กังวลในการจัดทีมอะไรเลยอ้าวโอเคมันเรียงไว้อยู่แล้วนี่ไง ไฟฟ้าเขาแนะนำว่าให้เป็น damage ไฟฟ้าใช่ไหมนี่เลยครับ ปรับบิสกิตเป็นไฟฟ้าเดี๋ยวลองไปเล่นกัน ทีนี้มีไฟฟ้า 3 ตัวในทีมนะครับ มันก็จะหมุนได้มีทวิสลี่มีบูพายด้วยทุกคน เนี่ยโอ้โหโคตรแรงนะครับ ข้อดีอย่างคือมันล้างโล่ใน arena เมื่อกี้เราจะเห็นว่าเราเจาะเขาและเจาะเขาได้ดีช่วงต้นเกมนะเพราะว่าล้างโล่ไงลงด่าน ทุกคนแรงมาก <laughs> แรงแบบไม่ต้องพิสูจน์นะครับ และจุดเด่นของเขาอย่างก็คือเรื่องของหอคอยเนอะหอคอยอะไรพวกนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเลยนะครับ ในการเล่น เนี่ยลองดู24ดิยากเปล่าวะจำไม่ได้นะดังนั้นลงด่านผมว่าปั้นไว้อยู่แล้วเอามาใช้ได้นะครับ เพราะบวก10ทุกคนน่าจะบวกได้อยู่แล้วแหละ มันได้จากกิจกรรมแล้วก็ได้จากการทำไอ้ด่านแยมสโตนเขานะครับโอเค บทสรุปของตัวนี้นะ ผมมองว่าเก่งแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะไปเบียด2ตัว meta อย่างพูดอาคีกับ Shadow Milk ให้ล่วงหล่นลงไปนะครับ เพราะว่า2ตัวนั้นมันสุดกว่ามันมีตายฟื้น แล้วก็ damage ที่แรงกว่าเขาเอาตามตรงคือมันมีหลบหลีก skill มีอะไรด้วย และทีนี้อีโนชูก้ามันเป็น beast นะครับ ซึ่งโอ้โหน่าจะแทนลำบากมากนะตัวนี้ก็เลยจะเป็นเบอร์รองลงไป พอเล่นได้แต่สู้เขายังเป็นรองเล็กน้อยนะครับ รอดูสักบวก20บวก30 หรือว่าหลังจากนี้มันอาจจะบูมก็ได้ในตอนที่ทุกคนเนี้ยได้บวก20 แล้วตอนนี้มันยังเร็วไปที่จะนำมันมาใช้ในช่วงเวลานี้นะครับ โอเคงั้นตัวนี้ผมมองว่าเก่งแต่รอไปก่อนเนอะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย